คนทำกิน Channel สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับคลิปวิดีโอที่จะมาแบ่งปันความรู้และก็ประสบการณ์นะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการสร้างรายได้และอาชีพนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมมีวิธีการทำเครื่องดื่มนะครับ ชาเขียวนมโฟมเย็นนะครับ มาแนะนำนะครับ ซึ่งชาเขียวนมโฟมเย็นนะครับ ส่วนผสมจะเหมือนกับการชงชาเขียวนมธรรมดานะครับ เพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนอุปกรณ์ในการชงมาเป็นตัวก้านปั่นฟองนมนะครับ เพื่อให้เกิดความนุ่มนวลของน้ำชาเป็นโฟมมากขึ้นนะครับ ส่วนผสมที่เราใช้นะครับ เราใช้ใบชาตรามือนะครับที่ 2 ช้อนโต๊ะนะครับ เรากลั่นน้ำชานะครับจากเครื่องชงกาแฟนะครับให้ได้ปริมาณ 80 ml นะครับ การกลั่นน้ำชานะครับจากเครื่องชงกาแฟนี่ข้อดีของมันก็คือ จะช่วยทำให้เราได้น้ำชาที่มีความเข้มข้นมากขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่มีใบชาปะปนเข้ามาในน้ำชาด้วยนะครับ หลังจากที่เราได้น้ำชาที่ 80 ml แล้วนะครับ ก็เติมครีมเทียมลงไปที่ 2 ช้อนโต๊ะนะครับ ชงครีมเทียมให้ละลายก่อนนะครับ อันดับแรกเลย เมื่อครีมเทียมละลายแล้วเราก็เติมน้ำตาลลงไปที่ 1 ช้อนโต๊ะครับ ชงน้ำตาลทรายให้ละลายเช่นกันนะครับ ตามด้วยนมข้นหวานคาร์เนชั่นนะครับ 15-20 ml นะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ นมข้นจืดคาร์เนชั่นนะครับ วันนี้ผมใช้แบบไข่เจียวนะครับที่ 25 ml นะครับ หลังจากนั้นก็ใช้ก้านปั่นฟองนมนะครับ ปั่นส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ จนเกิดโฟมฟองชาขึ้นมานะครับ เทน้ำชาลงบนแก้วที่บรรจุน้ำแข็งนะครับ วันนี้เราใช้แก้ว 18 ออนซ์นะครับ ปิดฝาแล้วก็เติมน้ำชาที่เหลือลงไปนะครับ เพื่อให้เกิดความสวยงามนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูชาเขียวนมโฟมเย็นนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับตัวท่านนะครับ ถ้าถูกใจคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ที่สำคัญก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆทาง Channel คนทำกินในครั้งต่อไปนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมก็พูดคุยกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ